โอ้กลางแอบแหลมมากครับกลางแอบแหลมมา ผมไม่เข้านะผมไม่เข้านะ ย้ายจุดครับย้ายจุดย้ายจุดแล้วพุ่งเข้าไปเลยสวยสวยตบไป มา โอเค โอเคโอเคโอเคค่ายหมดครับค่ายหมด โอเคโอเค เลือดไม่ลดเลยครับทำให้เลือดลดหน่อยเติมมา20,000กว่าบาทครับ เมื่อกี้ใครฟาดผมตัวนี้ไงไอ้อะไรแกะจ้าเนี่ยแกะ โบเข้าไปนะโบเข้าไปนะ ไปโดนสตอมหน่อยไปโดนสตอม โอเคโอเค kill them all kill them all เอา น้ำแข็งไปอุ้ย